สวัสดีค่
ค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะ ทุกท่านสวัสดีค่ะ อากาศดีมากเลยติ๋มตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการบ้านสวนพิกุลแก้วพี่
อ่า
อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ
อ้าวโครงการนี้ขายจะหมดผังอยู่แล้วไม่ใช่เหรอยังมีอยู่เหรอ ตอนเนี้ย
ยังมีพี่ตรงนี้เป็นแปลงตัวอย่างเนาะคุณรักเนาะ
อ่า
แปลงตัวอย่าง
อืม
แปลงนี้กี่ตารางวาละ
สองร้อยตารางวาค่ะ
ที่ถามที่ถามคุณรักเพราะว่าเขาขายเองจะหมดโครงการอยู่แล้ว แปลงนี้ยังมีอยู่สองร้อยวาแล้ว
สองร้อยวา
ถมยังอ่ะ ถม
ถมเรียบร้อยมีขุดบ่อให้เป็นเลขเก้าค่ะ
ขุดบ่อเป็นเลขเก้า
อืม
อ่า
แล้วก็ดินถมแล้ว พร้อมกับการปลูกสร้าง
ถมแน่นแล้วค่ะ
ปลูกสร้างบ้านหลังน้อย
อืม
แล้วแล้วอันนี้เราจะแถมให้คุณลูกค้าไหมเนี่ยบ้านบ้านหลังเนี้ย
อืม
แถมไหมคะพี่ติ๋มแถมให้ใช่ไหม
แถมเลย แถมเลย
เอาแถแถมให้แล้วราคาทั้งหมดเท่าไหร่อะติ๋มเนี่ยถมแล้ว
ตรง ตรงนี้ก็หกแสนห้านะพี่
อ่ะ หกแสนห้าใช่ไหม
มีฟางด้วยนะพี่ฟาง
อ๋ออ๋อมีฟาร์มด้วยแบบว่า
อืมแถมให้อีก
ใครที่มองเอ่อใครที่มองหาที่ดินแบบว่าแนวบ้านสวนเนาะ
อืม
ช่วงนี้นะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะอากาศเริ่มเย็นแล้วช่วงใกล้ปีใหม่เนาะใครพากันมาแบบปิกนิกเนาะทำกับพวกกับข้าวกินกันเนาะก็มีแบบว่าคือเขาเรียกว่าเอ่อเถียงนาน้อยคอย
อืม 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 ใช่
เถียงนาน้อย
คอยคุณลูกค้าอยู่แล้วนะคะเอ่อติ๋มแล้วก็ตรงนี้มันมีอะไรพิเศษอีกมันอยู่ใกล้ถนนใกล้อะไรยังไงบ้าง
เออ ที่ตรงนี้ถือว่าเป็นศูนย์กลางของการเชื่อมต่อระหว่างแหล่งท่องเที่ยว
แล้วก็ใครที่มองหาเดี๋ยวที่ดินเนาะอ่าหาบ้านสวนธรรมชาติมาธรรมชาติ จะเป็นวิวท้องทุ่งหรืออากาศดีๆ เราเห็นภูเขาด้วยนะ คือสรุปว่าตรงเนี้ยวิวทุ่งก็มีวิวเขาก็เห็น
ใช่ใช่
ก็มี
นะ
ใช่
ค่ะ
คะแล้ว
ใช่
แล้วก็คือปลูกบ้านใกล้ๆน้ำนะมันจะร่มเย็นมากคืออากาศดีๆเนาะ
ใช่ ใช่
อ่าหาบ้านสวนแบบว่าปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ แล้วก็คือเลี้ยงปงเลี้ยงปลา
ค่ะ
อากาศดีมากนะคะ ใครที่แบบว่าเบื่อเบื่อกรุงเทพเนาะช่วงก็คือเสาร์อาทิตย์ก็พาครอบครัวมาเนี่ยคือทำบ้านสวนหลังน้อยๆหรือว่าลงบ้านนอกดาวน์น่ารักรักเนาะก็มาแบบว่าทำอาหารกินกันที่นี่ธรรมชาติ
ค่ะ ใช่ ใช่ อืม
หรือว่าจะวิ่งออกเที่ยวต่อแถวแบบว่าคือน้ำตกอะไรสาลิกาน้ำตก
สาริกา
ค่ะ
อะไรแถวแบบ
เขื่อนขุน
ค่ะ
เอ่อเขื่อนขุนด่านพวกเนี้ยตรงเนี้ยเป็นจุดศูนย์กลางได้เลยนะคือมาทำบ้านสวนตรงนี้แล้วก็คือวันหยุดก็คือพาครอบครัวมานอนพักที่นี่
ด่าน
แล้วก็ตอนเช้ามาก็ตื่นไปแบบว่าเล่นน้ำตกกัน
ค่ะ
เอ่อเย็นก็กลับมาเหมือนกับเป็นบ้านหลังที่สอง
ค่ะ
ก็ถือว่า
ค่ะ ใช่
ตอบโจทย์ที่นี่มาก
เพราะ
ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงสะดวกสบายมากจัดแปลง
อืม เออ แล้วก็แปลงแปลง A สองนั่นเขาก็ถมและนั่นอ่ะไอ้ตรงเสียบปลั๊กตรงเนี้ยใกล้ๆเลยเนี่ย
โอ้ยดีจังเลย
ระหว่าง A สามเนี่ย
ใกล้ๆ
เออเนี่ย
ถ้ากับว่าตรงเนี้ยตอบโจทย์มากลมเย็นจริงด้วยอย่างที่คุณรักพูด
เออ เออ เออ
โอเคถ้างั้นรักจ๋าบอกเบอร์โทรคุณลูกค้าหน่อยนึงลูก
เก้าสอง
อุ้ยชอบใคร
สองเก้าแปด สองแปดสามเก้าค่ะ
อีกทีนึง
ค่ะ
ศูนย์เก้าสอง สองเก้าแปด สองแปดสามเก้าค่ะ
ค่ะ
อ่าติมล่ะ
ของติ๋มนะติ๋มขายที่ดินสวย 084 132 0179 084 132 0179 ติ๋มน่ารักน่ารักนะ
นานสองครั้งค่ะ ของพี่จอมนะคะ 0621574449 ขอสองครั้งเหมือนกัน 0621574449 ติดต่อหาเราสามคนได้เลยค่ะ
ต่อรองได้ด้วยนะพี่
โอเค
ต่อรองยินดีรับฟังทุกเงื่อนไข
อ่าตอบรับทุกเงื่อนไขขอบคุณมากค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณมากค่ะ